ญาติโกโก้พร้อมป้อง ไอซ์ปรีชญา ขอชี้แจงสามประเด็นหลังเจอกระแสข่าว จากกรณีที่ก่อนหน้านี้คุณจิ๊กพี่สาวของโกโก้เกียรติศักดิ์เหลืองรุ่งโรจน์ อดีตผู้จัดการส่วนตัวของไอซ์ปรีชญาพงษ์ธนานิกรได้ออกมาเผยผ่านรายการคุยชนข่าวทางช่องแปดว่า ก่อนที่คุณโกโก้จะเสียชีวิตคุณโกโก้เข้าโรงพยาบาลรักษาด้วยอาการน้ำเกินเพราะค่าไตสูง ซึ่งน้องมีโรคประจำตัวคือโรคกล้ามเนื้อหัวใจโต แต่การเสียชีวิตเกิดขึ้นภายหลังจากออกโรงพยาบาลมาประมาณ สองถึงสาม เดือน เกิดอาการวูบหมดสติไปซึ่งก็กระทันหันเหมือนกัน โดยยืนยันในเบื้องต้นไม่ติดใจการเสียชีวิต นอกจากนี้คุณจิ๊กขอยืนยันว่าคุณโกโก้มีญาติในการจัดการงาน โดยทางด้านของปู ปรยาดูแลเรื่องดอกไม้ส่วนไอซ์เป็นเจ้าภาพให้หนึ่งคืนงานของคุณโกโก้ทางญาติเป็นผู้ดำเนินการ ล่าสุดไอซ์ได้ออกมาเคลื่อนไหวโดยรีโพสต์ ไอ จี Story ของผู้ใช้ ไอ จี รายหนึ่ง แอท พิชชี่บี โดยเธอเป็นญาติของโกโก้อดีตผู้จัดการของไอซ์เช่นกัน ซึ่งเป็นภาพบรรยากาศงานศพของอดีตผู้จัดการส่วนตัวเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อีกทั้งพร้อมชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพื่อปกป้องไอเอาไว้ว่า ขอชี้แจงสามประเด็น หนึ่ง ถึงแม้พ่อแม่พี่โก้จะเสียแล้ว แต่พี่โก้มีญาติค่ะในงานแม่เราซึ่งเป็นป้าแท้ๆของพี่โก้ เป็นผู้ใหญ่คอยดูแลพี่สาวและน้องทุกคนช่วยกันจัดงานศพยันลอยอังคาร มีพี่ก้องปิยะ ปูปรยา และไอซ์ปรีชญาเป็นเจ้าภาพ ไม่ใช่โดดเดี่ยวอย่างที่เป็นข่าว ถ้าไม่มีญาติจะไม่มีใครรับแขก คนในวงการบันเทิงทุกท่านที่มาร่วมงานทราบดี สอง พี่โก้เสียชีวิตด้วยโรคหัวใจเจาะคอไปเมื่อเดือนพฤศจิกายน หกสาม ซึ่งเป็นโรคประจำตัวไม่เกี่ยวอะไรกับไซยาไนด์และไอกับแม่ก็เสียใจมาก ส่วนตัวไม่เชื่อว่าน้องทำร้ายพี่โก้ เพราะพี่โก้รักและปกป้องไอจากสิ่งรอบข้างมาตลอด สาม จากข่าวที่พี่สาวเราให้ไปอันนี้ขอเป็นเรื่องในครอบครัวที่คุยกันเองก่อน ไม่แน่ใจว่าเป็นการเขียนข่าวบิดเบือนหรือไม่ หรือยังไงเข้าใจเพื่อนๆ พี่นักข่าวทั้งที่เรารู้จักและไม่รู้จักที่ติดต่อมา ขออนุญาตแจ้งทางเดียว และขอไม่ให้สัมภาษณ์เพื่อให้ประเด็นมันไม่จบนะคะ ตอนนี้ทุกคนรู้สึกไม่สบายใจ และมันเกี่ยวข้องกับคนที่ตายไปแล้ว ขอบคุณที่เข้าใจนะคะ